วันนี้เราจะเบรกให้หัวทิ่มหัวตำเลยครับกับภารกิจ test เบรกครับ เบรก สวัสดีครับ อยู่กับเบนซ์ Shock Point หรือเบนซ์เบรกพอยต์ครับ เราอยู่กับเจ้าจานเบรก TRW XPS ซึ่งเป็นจานที่เราขายมาสักพักใหญ่แล้วครับ เป็นจาน high carbon มันทนความร้อนสูงกว่าจานเบรกเดิม เวลาเบรกซ้ำๆหนักๆ เหมือนที่เราลงเกียร์ N ลงภูทับเบิกครับ มันอยู่ดีกว่า ถ่ายเทความร้อนได้ไว เบรกซ้ำหลายๆ ครั้งมันก็เฟี้ยวกว่าแน่นอนครับ แล้วก็มีตัวร่องช่วยทำความสะอาดหน้าผ้าเบรก แต่วันนี้เราจะมา unbox กันครับว่ามันเป็นยังไงเรารีวิวตั้งแต่กล่องเลย ดีไซน์ผลิตภัณฑ์ก็ค่อนข้างเฟี้ยวเลยครับ เป็นกล่องสีขาวดู high class แกะให้ดู นี่ unbox เลย ตัวจานก็จะถูกห่อด้วยพลาสติก1ชั้นทำมาให้แกะยาก เฮ้ยไม่ใช่ มันก็ช่วยให้แบบปกป้อง แต่เขาบอกว่าเขาไม่พ่นแลกเกอร์ ปกติจานเบรกเขาจะพ่นแลกเกอร์ แต่เนี้ยไม่ได้พ่นแลกเกอร์ เพราะเขามีกระดาษซับหน้ามันหรือกระดาษดูดความชื้นมาให้ครับ ก็ป้องกันการเป็นสนิมของจาน unbox ไปพร้อมกันเลยนะครับ จานใหม่ๆกริบๆเลย แกะมาเราก็จะเจอจานเบรกหน้าตาค่อนข้างไฮโซครับเฟี้ยวแน่นอนครับ ด้วยดีไซน์ที่สวยแล้วก็ประสิทธิภาพไม่ต้องพูดถึงวันนี้เดี๋ยวเราจะไป test กันครับว่ามันจะออกมาเฟี้ยวออกมาเถื่อนขนาดไหนครับ ใครที่จะเปลี่ยนจานเบรกหล่อแน่นอนครับสำหรับจานเบรก XPS High Carbon ของ TRW เดี๋ยวเราไปติดตั้งใส่เจ้าวีโก้น้อยแล้ววันนี้เราไป test เถื่อนๆกันดีกว่าครับแล้วจะติดชุดนี้ไปนั้นกับผ้าเบรกของ TRW ด้วยวันนี้เราจะ test ทั้งผ้าทั้งจานเลยครับอ่ะครับ นี่ <laughs> คนใส่หลองจริงคือจานตัวนี้ตัวเป็นเองขายมาประมาณ 4 เดือนกว่าๆ5 เดือน ก่อนขายเราได้ทำการ test แบบเถื่อนจนกลายเป็นดราม่าดีกว่า ที่ใส่เกียร์ N ลงภูทับเบิกครับ ก็รู้สึก Amazing ว่าตัวจานอ่ะมันถ่ายเทความร้อนได้ไวจนทำให้ระบบเบรกอ่ะ มันไม่ fade จนถึงตีนภูครับ แต่ห้ามทำตามเด็ดขาดนะ วันนี้ก็จะเอาไปรีวิวในแบบที่ดูมาตรฐานหน่อย วันนี้เราจะไปที่สนาม Thailand Circuit กันครับ character ผมว่ามันได้เรื่องความทน เพราะว่ามันแทบไม่เป็นร่องเลย ไอ้คำว่าเป็นร่องก็คือการเป็นรอยอ่ะ มันทนการสึกหรอได้ค่อนข้างสูง ผมว่าผ้าเบรกประมาณ 3-4 ชุดจานถึงจะต้องเปลี่ยนนะครับ เทียบกับแบรนด์นอกราคา drop ลงมาค่อนข้างเยอะ เฉพาะจานอย่างเดียวอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับต่อคู่ จานกับผ้าเบ็ดเสร็จก็อยู่ 7,000 กว่าถึง 8,000 นะครับ ปกติจาน high carbon ถ้าเกิดเป็นแบรนด์นอกแบรนด์ดังๆ ก็จะตกคู่ละเกือบหมื่นนะครับ เป็นตัวผ้าเบรก UTEC ซึ่ง friction มากกว่าผ้าเบรกเดิมประมาณ 30% แต่ทนอุณหภูมิถึง 500 องศาครับ จากผ้าเบรกเดิมๆได้ประมาณ 400 องศาครับ จะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไป test กันดีกว่าวันนี้ เราอยู่กันที่สนาม Thailand Circuit ครับ มันใช่ไหมเนี่ย เอารถคอร์สมาวิ่ง circuit เนี่ย เอามาถลุงเบรกครับ วันนี้มีจานมีผ้าของ TRW ครับ วันนี้เราตั้งใจกันว่า เราจะมาทรมานเบรกคราวที่แล้วเอารถแข่งคอร์สไปเที่ยวป่าก็ไม่ใช่แล้ว วันนี้เอามาวิ่ง circuit มันจะเป็นยังไง ไปดูกันดีกว่าวันนี้เราจะเบรกให้หัวทิ่มหัวตำเลยครับกับภารกิจ test เบรกครับ ถ้าเบรกไม่ดีมันจะเป็นยังไง มันก็จะแหกครับ จริงๆอะเบรกอะทุกตัวผมว่ามันไหม้ได้หมดแหละ มันมีขีดจำกัดในการทนอุณหภูมิที่ต่างกัน แต่ถ้าเกิดเป็นเบรกที่ดี พอไหม้แล้วมันต้องกลับมาเบรกอยู่ได้เหมือนเดิมอะก็คือเบรกอะ fade ได้ แต่หลังจาก fade แล้วมันต้องกลับมาเบรกได้เหมือนเดิม warm ครับ โอ้ย warm เบรกกัน warm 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 อันนี้เราตั้งใจ test เบรกครับ เบรกให้หัวทิ่มหัวตำเลยครับ เราจะเบรกนะครับ เบรก เอ้ เอ้
คุณจำไม่บอกผมเลย ตายแล้ว เมื่อกี้เราทำเพื่ออะไรฮะ
เจ็ดเธอครับ เบรก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแวนลงยาก
ไปต่อ เราจะไปลองวัดดูที่อุณหภูมิจะขึ้นไปเท่าไหร่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ปกติเราไม่ขับกันอย่างนี้อยู่แล้วครับ
ที่ขึ้นแบบเบรกแบบเล่นเลย
ใช่ครับ เดี๋ยวลองวัดดูดิ เดี๋ยววิ่งแบบด่วนๆเลย ปืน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 
คุณเปลี่ยนอยู่ประมาณเดิม
ครับผมก้องนะครับเป็นตัวแทนจาก TRW นะครับดูแลจานเบรก TRW นะครับ วันนี้มาทดสอบประสิทธิภาพการเบรกแล้วก็มานั่งกับคุณเบนซ์ไปด้วยนะครับก็เมื่อกี้ใส่จานเบรก XPS กับผ้าเบรก UTEC ของ TRW ไปนะครับโดยรวมเป็นไงบ้างครับคุณเบนซ์
วันนี้ก็ผลพอใจเกินคาดดีกว่า เพราะว่าตามคลิปครับเบรกหนักๆหลายๆทีต่อเนื่องหลายๆรอบมันก็ยังอยู่ครับ ก็ตั้งแต่เช้าก็ test กันมาตั้งแต่เช้ากับจานเบรกผ้าเบรกชุดเดิม มันก็ยังเบรกล้อล็อกอยู่ครับ ซึ่งไอจาน XPS ตัว High Carbon กับผ้าเบรก UTEC เนี่ยครับ มันเป็น ระบบเบรกที่ถ่ายเทความร้อนค่อนข้างไวเนื่องจากตัวจานนะครับที่มันมีคาร์บอนสูง ผลโดยรวมเบนก็ค่อนข้างพอใจเป็นอย่างมากครับ ก็ตามคลิปครับเถื่อนๆในสไตล์ Shock Point ครับ
ก็ตอนแรกนึกว่าแบบผ้าเบรกตัวนี้จะทนไม่ได้นะครับด้วยปกติใส่กับรถบ้านธรรมดา แต่อันนี้พอมาใส่รถแข่งของคุณเบนซ์ตอนแรกก็แบบกลัวว่าจะไม่ไหวหรือเปล่า แต่ปรากฏว่ามันไหว แล้วใช้ไปไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ มั่นใจได้ครับว่าผ้าเบรกกับจานเบรกของ TRW ใช้งานได้ดี และก็ทนได้แน่นอนครับ
พูดตรงเดี๋ยวหาว่าอวยขายของอีกก็ค่อนข้าง happy ครับกับ ผ้าเบรกยูเทคกับจาน TRW XPS นะครับตามคลิปมันก็ เบรกหนักๆต่อเนื่องก็อยู่ดีเกินคาดทีแรกที่มาใส่ตอนเช้าก็ เป็นห่วงอยู่ว่ามันจะไม่รอดมันคลิปมันจะออกมาไม่เฟี้ยวเพราะว่ากลัวว่ามันจะเบรกไม่อยู่พูดตรงๆเลย แต่ตามคลิปมันก็ออกมาเฟี้ยวอะครับมันตามคลิปครับวันนี้จริงๆเราไม่เน้นว่าเข้าโค้งไวจะต้องเป็น racing line เราเน้นว่าเบรกล้อล็อกให้ได้เยอะที่สุดนะครับในความเร็วสุดทางตรงสนาม Thailand Circuit ก็ได้ประมาณ104 120 104 มันก็เบรกล้อล็อกได้หนักๆต่อเนื่องหลายๆรอบมันก็ล็อกตลอดนะครับล็อกจนควันขึ้นเห็นตามคลิปอะครับ Shock Point มีจำหน่ายแน่นอนครับก็พิมพ์ไลน์แอดไว้ @shockpoint หรือโทรเข้ามาที่เบอร์เบนได้เลยครับ
ส่วนสินค้าของ TRW เรานะครับ ก็สามารถติดต่อได้จากตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับ มีคำถามอะไรหรือว่าต้องการจะทราบราคาก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ จะมีแอดมินตอบ Facebook TRW Thailand ครับ หรือติดต่อ Shock Point ก็ได้ครับ ขอบคุณครับ ครับ ครับ